สวัสดีวันหยุดค่ะทุกคนฮัลโหล Sonntag นะคะทุกคน Sonntag ก็คือวันอาทิตย์นะจ๊ะ วันนี้ทำอะไรคะทำซุปนะคะทุกคน มีอกไก่นะคะแล้วก็ขิงนะคะ ปรุงรสชาติด้วยเกลือ นะคะทุกคนเกลือสีชมพูนะคะ แล้วก็เพิ่มพริกเกาหลีลงไปนะคะโกชูจังนี่ค่ะทุกคนจะ มีสีสันแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับ แกงส้มบ้านเรานะคะทุกคนนี่จ้า ซุปสาหร่ายนะคะทุกคน รอ น้ำแกงเดือดนิดนึงนะคะ ทุกคน แล้วก็จะใส่สาหร่าย นี่ค่ะวากาเมะนี่นะคะทุกคนที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะทุกคนจ้ะ นี่คือสาหร่ายวากาเมะนะคะที่เราแช่น้ำไว้แล้วจ้ะทุกคน สาหร่ายวากาเมะค่ะใส่ลงไปในซุป ร้อนๆของเรานี่เลยนะจ๊ะทุกคน จ้า ค่ะทุกคน เดี๋ยวรอให้เขา เดือดนิดนึงนะคะใส่ไปให้หมดเลยจ้า ซุปสาหร่ายนะคะวันนี้ ซุปสาหร่ายโกชูจังนะคะ